มาพี่น้องพามาเมือง ปลูกกล้วย สับวาง ระวังต้นทุเรียนต้นนี้ เขาก็ปลูกกล้วยตรงกลาง ระยะห่างแปดคูณแปดนี่พี่น้อง ก็สิมาต้นทุเรียนต้นนี้ มา เขาก็สิเฮ็ดจังสีตลอดทั้งคู่พี่น้อง เวลาต้นกล้วยใหญ่ขึ้นมากอะ มันก็สิบัง บังแดดให้ทุเรียนเนาะ ทุกต้นก็สิมีต้นกล้วยอยู่ระหว่างกลางต้นกล้วยนี่ ต้นนี้ใหญ่ไว้ขนาดเลยเขาก็เอามาปลูก เลี้ยงงัว เดี๋ยวไปปล่อยในป่าปามแหละพี่น้อง เนี่ยจ้ะพี่น้องมึง กำลังแตกยอด สอใสอยู่พี่น้อง ทุเรียนก็ได้ คุณ ผู้สตาร์ทรถก็มาสตาร์ทรถย่ำอัน เฮาถ่ายคลิปเด้ ภาพรวมๆ ในสวน นี่แหละจ้ะ เบิ่งไปเรื่อยๆเพลินๆพี่น้อง ทุเรียนเฮาก็สิประมาณนี้ อัน ต้นนี้มัน กล้วยหยังน้อนี่กล้วยคือกล้วยด่างๆแดงๆกล้วยด่างบ่หรือจั่งใด กล้วยนี่ก็สิมีหลายกล้วยที่เราปลูกในสวนทุเรียนพี่น้อง แต่ว่าเราสิบ่เอากล้วยน้ำว้าลงเพราะว่าย้านเรื่องเชื้อรา